สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็มาพบกับเฉลิมชาตินำโชคเช่นเก่าเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวทางข้างบนนะครับ สูตรข้างบนเอามาประกบ กับสูตรที่เราเคยปล่อยออกไปแล้วนะครับ ตอนนั้นจำได้ว่า น่าจะ2สูตรประกบกันแล้วน่าจะได้เด่นหนึ่งนะครับ มาดูของเก่าก่อนครับผม ของเก่านะครับ สูตรนี้เราไปปล่อยไปเป็นคลิปแรกๆเลยนะครับ ก็ ให้ FC เอาไป หาหยิบรัฐบาลกันก่อนนะครับ คือเป็นแค่แนวทางนะครับ คราวนี้เราก็จะมาดูสูตร ที่3นะครับ เอามาประกบว่าเราจะ ได้ตัวไหนยังไงนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ เป็นสูตรข้างบนครับ ผมทำมาไว้เรียบร้อยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมจะมา วงกลมมาเลยนะครับ ว่าตัวไหนชนตัวไหนยังไง นี่ครับสูตรที่3ให้เพื่อนๆ FC แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ให้เพื่อนๆ FC แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ เป็นสูตรที่3นะครับ เห็นชัดไหมครับ ก็ขยายเอานะครับ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นมาให้ดูใกล้ๆนะครับ ตามนี้นะครับ ผิดถูกอย่าว่ากันนะครับ ไปตามสูตรครับ ไปตามสูตรนะครับ เดี๋ยวผม จะตรวจสอบก่อนนะครับ ลองเอาไปทำย้อนหลังดูนะครับ เพราะว่า เพื่อนๆจะได้รู้ว่ามันเข้าจริงหรือไม่จริงนะครับ เอาไปทำย้อนหลังดูนะครับ เราจะมาไล่เลยนะครับ วันที่1กุมภานะครับ ชนที่3เข้าที่3นะครับ เข้าครับ วันที่16กุมภาครับ เข้าที่9นะครับ เข้าที่9วันที่1มีนานะครับ เข้าที่6ครับ วันที่16มีนานะครับ เข้าที่6ครับ เป็นเลขหามนะครับ เลขหามนี่ถือว่า ล้มเซียนมาหลายเซียนแล้วนะครับ เลขหาม วันที่1เมษาครับ เข้าที่4ครับ วันที่16เมษาครับ เข้าที่5ครับ วันที่2พฤษภาครับ เข้าที่1ครับ เข้า2ตัวเลยนะครับ มา2ตัวเป็นเลขเขาเรียกว่าเลขเบิ้ลหน้านะครับ วันที่16พฤษภาคมครับ2567ครับ ได้ที่อะไรครับได้ที่657นะครับ ได้657มาบน1ตัวนะครับ คราวนี้เราก็จะเอาตัวที่สูตร คลิปแรกนะครับที่เราปล่อยไปสูตร1สูตร2นะครับ ที่เราได้ เด่นตัวนี้ครับเด่น1เด่น1นะครับมากอดคู่แล้วก็วิเคราะห์นะครับว่าตัวไหนน่าจะ เป็นคู่เด่นนะครับ เรามาวิเคราะห์ไปพร้อมกันนะครับ เราเอามาทำเลยนะครับผม เราได้เด่น1เนาะ คลิปที่แล้วเราได้เด่น1งวดนี้ก็ สรุป2ตัวบนนะครับ2ตัวบน สรุป ครับ สรุปนะครับ สรุปบนนะครับ สรุปบนแล้วเอาเด่นหนึ่งนะครับมากอดคู่เลยครับกอดคู่ เด่นหนึ่งแล้วเราวางหลักก่อนนะครับเพราะว่า สูตรหลักผมก็ไม่ได้ทำให้ดูนะครับ ที่ว่าทำได้ก็คือถ้า5กับ7มาน่าจะอยู่หลัก10นะครับ เราก็จะวางไปตามแนวทางนะครับ ก็จะได้ เรายกลงมาก่อนนะครับ เด่นนะครับ 6 5 7นะครับ แล้วก็1นะครับ ก็จะมีอยู่ที่61ครับ51ครับ71ครับ มีอยู่3คู่นะครับ คู่เด่น แล้วเราจะเน้นอีกครับเราจะเน้นที่2คู่นะครับ เพราะว่า6116นี่มาแล้วจะมาอีกหรือเปล่า ตัวออกกำลังเราคือตัวนี้นะครับ ตัวออกกำลังครับ ก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะมี แนวทางให้เพื่อนๆนะครับได้เอาไป เสี่ยงโชคกันนะครับ ก็คิดว่าตามนี้นะครับ เพื่อนๆน่า จะมีแนวทางของเพื่อนๆอยู่แล้วนะครับเพราะว่าแต่ละคนก็น่าจะดูหลายสำนักนะครับ ก็เอาตามนี้นะครับลองไปไล่ดูนะครับว่ามันเข้าจริงหรือเปล่านะครับสูตรที่ให้ดูนะครับว่าเข้าจริงหรือเปล่านะครับ ก็ชุดเด่น บนนะครับชุดเด่นบนสรุปออกมาแล้วได้อยู่แค่3ชุดนะครับ แล้วชุดเน้นก็มีอยู่2ชุดนะครับ ถ้ายังไงแล้วเราจะ คลิปหน้าเราจะมาหาดูหลักร้อยนะครับว่า หลักร้อยเราจะได้ตัวไหน คลิปนี้ก็กลัวเลขเบิ้ลเลขหามอีกนะครับคลิปนี้ งวดนี้ก็กลัวเลขเบิ้ลเลขหามนะครับ เพราะว่าทำสูตรออกมาแล้วรู้สึกว่าสูตรมันจะได้ ตัวเบิ้ลเบิ้ลออกมาด้วยกันหมด โอ้โหลมแรงครับลมแรงครับ ฝนใกล้จะตกครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยครับ บ้าน FC ฝนตกไหมครับ ก็ ระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่าฟ้าดุมากปีนี้ฟ้าดุจริงๆ ฟ้าแรงครับ ครับยังไงก็ คลิปนี้ก็คงจะ มา สรุปให้เพื่อนๆได้ดู ว่าคู่เด่นคู่ไหนนะครับตัวออกกำลังกายตัวไหน ก็น่าจะมีอยู่แค่นี้นะครับ ยังไงผมก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ นอนหลับฝันดีครับ สวัสดีครับ